สวัสดีค่ะ สวัสดีคนราศีกันย์นะ ชาวลัคนากันย์ก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้จะเป็นคลิปความรักนะคะ ของคนราศีกันย์ตั้งแต่วันที่1ถึง15ตุลาคมหรือว่าปักแรกนั่นเองเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะแยกดูเป็น <coughs> คนโสดนะคะ แล้วก็คนมีคู่เป็น2สถานะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะที่คนโสดนะคะขอพลังงานของตัวคุณคนโสดก่อนนะ คนโสดเป็นอะไรคะ <coughs> พลังงานของคนโสดบางคน ก่อนหน้านี้ทำแต่งานนะคะคุณทำแต่งงานนะคะคุณขยันทำงานแต่ว่า ในตัวของคุณนะคะคุณในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณมีความรู้สึกว่า ขอขยับให้นิดหนึ่ง คุณมีกำแพงในใจนะคะคุณมีกำแพงในใจคุณรู้สึกว่าคุณกลัวคุณไม่ค่อยกล้าในเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ คนโสดราศีกันเนี่ยต้องบอกงี้ว่าคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะไม่กล้าที่จะเปิดใจ หรือคุณอาจจะมีปมหลังในอดีตมาก่อนก็ได้นะคะคุณเคยเจ็บปวดเคยถูกทำร้ายมาก่อนเคยทำให้เสียใจมากๆมาก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะทำให้คุณปัจจุบันเนี้ยคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะ เวลาจะมีความรักทั้งทีเนี่ยบางคนมีคู่แข่ง นะบางคนมีความรักแล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขอะไรแบบเนี้ยเนาะมีรักแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็เหมือนต้องมีการแข่งแย่งกันอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยบางคนแบบจะเจอรักที่มันมีคู่แข่งเจอรักที่มันมีอุปสรรคตลอดแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ บางครั้งก็เป็นรักที่มีทางเลือกนะ เป็นรักที่มีทางเลือกหรือว่าตัวคุณเป็นคนช่างเลือกก็ได้หรือคุณไปเจอคนที่เขาช่างเลือกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ตัวคุณนะคะก็เลยกลับมาแบบ กลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีความอดทนนะรักตัวเองแล้วก็ เขาเรียกอะไร มีความเข้มแข็งอะแล้วก็คือแบบเด็ดเดี่ยวอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแบบเนี้ยสำหรับคนโสดนะชาวราศีกันย์คุณค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวมากนะคะ คนโสดราศีกันอาจจะเคยโดนทำร้ายมามีแผลในใจมานะคะเคยเจ็บมาอะไรแบบเนี้ยเนาะปัจจุบันนี้คุณอีกหน่อยเดี๋ยวคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งแบบมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักของคุณในเดือนตุลาคม สถานการณ์ความรัก ในเดือนตุลาคมของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคนราศีกัน ตัวคุณเองก็พยายามมองหาใครสักคนอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณไม่มองหานะคะ หลังจากที่คุณกลับขึ้นมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะแบบอยากที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตอีกเหมือนกันนะคะ แฮงแมน3เหรียญ Judgment โอเค ปัจจุบันใครบางคนคนโสดเนี่ยบางคนยังไม่ลืมคนเก่านะบางคนยังไม่ลืมคนเก่ายังยึดติดอยู่กับคนเก่าๆอยู่อะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะคะ ยังยึดติดกับคนเก่าๆนะคะอีกหน่อยเดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะจะมีคนอยากเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณหรือแม้แต่คนเก่ากลับมาก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะ จะกลับมามีความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะระวังในเรื่องของการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ได้ด้วยนะอันนี้ต้องระวังนะคะแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องผลประโยชน์มันก็โอเคแหละนะคะ ถ้ามีในเรื่องคนเก่ากลับมาเนี่ยระวังในเรื่องของการสรร ขอโทษระวังในเรื่องของผลประโยชน์นะคะอาจจะเข้ามาคุยในเรื่องของการเงินก็ได้ในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะคะอันนี้เราก็ต้องดูกันอีกทีเนาะเป็นเคส by เคสไปนะคะ แต่ว่าไพ่บอกแหละว่ามันมีเกณฑ์ของคนเก่าที่จะกลับมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะตัวคุณเองนะตัวคุณเองเนี่ยตัวคุณก็ยังไม่ลืมคนเก่านะคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอยากให้เขากลับมาเหมือนกันนะ อ่ะแล้วยังไงเดี๋ยวแม่ขอเอ้ย <laughs> ลิ้นพันเลยอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอดูซิอันนี้มันมีเกณฑ์คนเก่ากลับมานะแต่ในเรื่องของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยแม่หมอยังไม่เห็นเดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดเพิ่มนะคะว่าถ้าแล้วกรณีเป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับชาวราศีกันนะคะภายใน 1-15 ตุลาเนี่ย นะจะมีบ้างไหมนะคะ ว้าว เปิดให้ลองดูซิมีบ้างไหม น่าจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้วกลับมาขอโอกาสนะคะกลับมาขอโอกาสมากกว่านะไม่น่าจะมีคนใหม่พลังงานของคนใหม่ไม่มีเลยนะสำหรับคนโสด เนาะของราศีกันจะเป็นประมาณนี้ภายในครึ่งเดือนนะคะโอเคเดี๋ยวแม่หมอขอสรุปให้อีกแล้วกันนะ ไม่มีพลังงานของคนใหม่เลย โอเคไพ่บอกว่าทำงานหาแต่เงินไปจะดีกว่านะคะมันถึงเวลาแล้วที่เดี๋ยวตัวคุณมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมันจะมีการ transfer นะคะมันจะมีการได้เริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะคะมันจะจบกับบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละนะคะ จบกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่า คนที่เคยจบกันไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมานี่ก็ยังออกมาตอกย้ำอยู่อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่า โอเคสรุปแล้วก็คือให้คุณทำงาน make money ไปนะคะเพราะว่าการเงินหรือรายได้หรือการงานของคุณเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่ที่ออกมาดีมากๆอยู่นะคะไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะ เพียงแต่ว่า มันมีเดทขึ้นมาด้วยนะคะอาจจะเป็นในกรณีที่คนเก่ากลับมาหรือว่าคุณอาจจะต้องจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเหมือนกันนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนที่ออกจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้หรือตัวคุณมีความเครียดกันในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับคนโสด โอเคเดี๋ยวแม่หมอขอดูคนมีคู่บ้างนะคะสำหรับราศีกันย์ ขอดูตัวคุณค่ะคนมีคู่ สวยๆทั้งนั้น โอ้โห เยี่ยมมากอ่ะ อ้าว <laughs> ใบสุดท้ายทำไมเป็น นะจริงเลย สำหรับคนมีคู่นะคะ มาดีมากเลยนะ มาดีมากเลยนะมาถึงก็เป็นนีเมจิเชียนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ดีมากๆนะคะ มี The Sun มาด้วย Temperance มาด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยมาด้วยนะ แต่บทสุดท้ายกลายเป็นอันนี้ระวังในเรื่องของการตอนทะเลาะกันตอนสุดท้ายด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะความรักของคุณค่อนข้างดีมีความสุขรักกันมั่นคงดีนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีแล้วก็มีการปรับตัวเข้าหากันดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดเลยนะคะมี เขาเรียกอะไรอะ รักกันหวานชื่นดูดดื่มเอาใจใส่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะคะมันต้องระวังนะถ้ามันขึ้นมายังไงก็ต้องระวังนะเหตุบางอย่างมันอาจจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะ บางคนอาจจะท้องได้บางคนอาจจะมีลูกได้อย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าท้องก็ระวังในเรื่องของการแท้งด้วยนะคะมันจะเกิดเหตุปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะแต่ในช่วงต้นๆมาเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะเป็นไพ่ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะมีแต่ความรักมีแต่ความผูกพัน บางคนได้เริ่มต้นครอบครัวได้เริ่มต้นอะไรที่มันดีๆมีการปรับจูนเข้าหากันแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีความรักกันอย่างมากๆเลยแบบนี้ นะ เดี๋ยวแม่หมอดูพลังงานของ ตัวเขาซิเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวของคุณมาดีมากๆเลยนะคะ ดูมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ในเรื่องของความรักแบบมากๆเลย7 เหรียญ8 เหรียญโอ้ พลังงานของตัวแฟนของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งจะได้รับความประสบความสำเร็จหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมานะได้มีการเฉลิมฉลองหรือว่าพวกคุณเพิ่งจะแต่งงานกันก็ได้นะคะพวกคุณเพิ่งจะมีงานมั่นหมายหรือว่าแต่งงานกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นการเริ่มต้นที่มันสดใส นะเป็นการเริ่มต้นที่มันสดใสมากๆนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้แฟนของคุณค่อนข้างเครียดหรือว่าอารมณ์ร้อนนิดนึงนะระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะคะระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะคะแต่ว่าของเขาเนี่ยอาจจะไป เขาเรียกอะไรมุ่งมั่นหรือไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะขอโทษไม่ใช่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินการทำเงินมากกว่าเนาะในเรื่องของการทำเงินการหาเงินนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนการเงินกำลังดีนะคะกำลังไหลมาเทมานะคะลงทุนอะไรก็ออกดอกออกผลเนาะสามารถลงทุนได้นะคะใครที่คิดจะลงทุนตอนนี้นะแฟนของคุณนะคะสามารถลงทุนได้เลยออกดอกออกผลเนี่ยมีทั้ง7เหรียญมีทั้ง8เหรียญมาการเงินค่อนข้างฟูมากๆนะคะ การเงินฟูมากๆอาจจะมีการ ของคุณนะแฟนของคุณนะคะอาจจะมี ช่วงที่ นิ่งๆนิ่งๆบ้างหรืออาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยก็ได้นะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ไปพักผ่อนก็ได้นะเพราะว่าอันนี้ไพ่มันตรงกันนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของถ้าสมมติว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณร้อนแต่แฟนคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่พูดก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีปัญหาทะเลาะกันนะคะ แฟนคุณก็จะอาจจะเลือกเป็นคนที่เงียบเป็นคนที่นิ่งแทนแต่ตัวคุณร้อนมากนะร้อนมากเวลาถ้ามีปัญหาหรือว่าโมโหอะไรขึ้นมานะคะตัวคุณจะแบบเป็นคนที่โมโหร้ายอ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสถานการณ์ความรักของพวกคุณบ้างนะคะสถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ ในสถานการณ์ความรักของพวกคุณอย่างที่บอกเนาะต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะคะก่อนหน้านี้ให้คำปรึกษากันดีอยู่ เนาะก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาอะไรนะยังให้คำปรึกษากันดีอยู่ยังเป็นที่พึ่งที่อาศัยต่อกันได้นะคะ แต่ว่ามันมีในเรื่องของความใจร้อนเข้ามานะคะอาจจะทำให้ต้องห่างกันสักพักหนึ่งอย่างนี้เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ว่าห่างกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่นั่นแหละนะคะอาจจะแบบว่าต่างคนต่างอยู่ในที่ของตนอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะแบบอาจจะไม่ได้จากกันไปหรอกแต่หมายถึงว่าต่างคนต่างอยู่ในที่ของตนอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ เนี่ยระวังในเรื่องของการหัวร้อนเพราะว่าไพ่สุดท้ายนะมันเป็นในเรื่องของ5ดาบนะคะเป็นเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองนะไม่ฟังใครเลยไม่ฟัง อะไรเหตุผลอะไรทั้งสิ้นนะเป็นการในเรื่องของการเอาอารมณ์เอาแต่อารมณ์ของตัวเองแบบนี้เป็นต้นเนาะ ในเรื่องของคนมีคู่จะเป็นประมาณนี้เลย เอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจของตัวเองไม่ฟังใครหัวดื้อหัวรั้นอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันมีเกณฑ์ที่จะ ถ้าทะเลาะกันนะคะก็จะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันเนาะ กลับมาเคลียร์กันนั่นเองนะคะกลับมาเคลียร์กัน โอเค ก็ เดี๋ยวแม่หมอขอสรุป3ใบนะคะ ตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองก็มีในเรื่องของ อารมณ์เบื่อๆบ้างเหมือนกันนะคะแต่ถ้าถามว่ารักแฟนไหมคุณเป็นคนที่รักแฟนมากนะคะรักแฟนมากๆแล้วก็ให้ความมั่นคงกับเขามากๆเลยนะคะบางคนบางคู่แต่งงานกันแล้วเพิ่งจะแต่งงาน บางคนบางคู่เพิ่งจะแต่งงานกัน นะคะเพิ่งจะแต่งงานกันด้วยซ้ำเนาะ แฟนของคุณก็รักคุณมากๆด้วยนะคะหลงเสน่ห์คุณนะคะแล้วก็ ไม่มีทางเลิกหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดอะต่อให้ทะเลาะกันยังไงนะคะ เขาก็ไม่ไปจากคุณนะสำหรับแฟนของคุณคนราศีกันนะคะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ